ความหนาวพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเบิ่ง พายุหิมะมาถล่มเนาะค่ะเนาะการขับรถขับลาก็จะ ถนนก็สิลื่นๆเนาะค่ะพี่น้อง หนทางใน เขตเมืองตุรกีเนาะค่ะ กำลังเลิกโรงเรียนพี่น้องเลิกเรียนก็สิไปเฮ็ดงานต่อเนาะค่ะเนาะ โอ้ยหนาวค่ะผู้ใดว่าอยู่เมืองนอกเมืองนามันสบายพี่น้องเอ้ยลำบาก การไปการมาก็ลำบากเนาะค่ะเนาะ เอาความหนาวเหน็บมาฝากเนาะค่ะ การขับรถขับลาก็สิใช้ความระวังแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถนนหนทางมันก็สิลื่นเนาะค่ะ เบิ่งแต่ละพี่น้องโอ้ยตกมาคักมาแน่ มื้ออื่นทางสิหนาวกว่านี้เด้อพี่น้องมื้อนี้-10ถึง-10 -11 -12พุ่นล่ะเนาะค่ะเนาะ นี่บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง สาวปุ๋ยก็เลิกเรียนแล้วพี่น้องเลิกเรียนแล้วก็กำลัง สิไปเฮ็ดงานต่อเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ ความหนาวมาฝากเนาะค่ะ ใกล้สิฮอดหม้องทำงานแล้วพี่น้อง แต่คนเขาย่างไปย่างมาพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็ต้องตื่น ไปทำงานก็ลำบากแน่นะคะผู้ที่ว่ามารอรถเมล์นี่ก็ยืนหนาวเด้อพี่น้องอยู่ในป้ายรถเมล์เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็ตรงไปหม้องนี้ก็สิเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเด้อพี่น้องนี่ ซ้ายมือนี่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะก็สิฮอดหม้อง ที่ว่าสาวปุ๋ยเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ อยู่ทางไกลทางไกลก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อทางไทยทางลาวทางใดก็สร้างบ้านเฮากันยังหนาวเนาะค่ะเนาะ ขนาดเมืองไทยก็ยัง13 14องศาคิดว่าแต่เมืองนอกอากาศก็ติดลบเนาะค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะ ผู้เขาตักกล้วยหิมะอยู่หน้าบ้านก็มีเนาะค่ะต้อง ไปอยู่บ้านแบบนี้ก็ต้องตักหิมะแต่ละมื้อเนาะค่ะรถจั่งสิออกสิเข้าได้ คันผู้ใดอยู่เป็นตึกเป็นหยังก็ดีแน่มีคนเขา มีรถมีหยังมาเกตให้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาก็จ่าย เป็นเดือนๆไปเนาะค่ะ คือสาวปุ๋ยอยู่นี่ก็บ่ได้ลำบากปานใดที่ว่าต้องลุกมาตักหิมะแต่เช้า ไผอยู่บ้านเป็นหลังเป็นหยังก็ ต้องลุกมาตักหิมะแต่ตั้งแต่เช้าๆเด้พี่น้องบ่ซั้นรถก็ออกจากบ้านบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เอาความหนาวมาฝากส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวศรีสะเกษพลัดถิ่นอินฟินแลนด์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ฮักสาวปุ๋ยหน่อยๆก็ให้ฮักนานๆเด้อจ้ะ พบพ้อกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายจ้า